หลายและก็พร้อมด้วยทีมงาน น้องสมปองลำทองและก็ผู้อื่นๆที่ผู้ขายังบ่ทันหูสื่อเสียงแรงน้ำเนาะก็ได้เพิ่งบุญบารมีหลายทีมงานเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อทั้ง ทั้งลูกทั้งหลานญาติพี่น้องที่ว่านำ ข้าวปลาอาหารขนมนมเนยเนาะมาแจกเพื่อสีเลี้ยงให้อิ่มเต็มอันนี้คือการทำบุญแบบอิ่มใจอิ่มท้องเนาะ ก็บ่เป็นอย่างพี่ๆน้องๆไผบ่ทันโฮกับพังเสียงอโลโปข้าวเนาะเออ อันนี้โฮมบรีคนลาวเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ข้าวจีใส่นมกำลังก้มบีบจวดจวดอยู่มาเด้อพี่น้องไอ้น้องยืนมั่นคู่สู่คนสาธ
อาจากไหนเนาะออกตัวญาติโยมเฮาเด้อผู้ใดบ่ทันอะไรก็มาเด้อขนมนมเนยทางนี้เด้อเออศรัทธามาจากนามูเขาไหนเออ
ุ อ่ะ
อ่าแม่ออกยัง
เจ้านะประชาสัมพันธ์ตื่มทั้งแผนกแม่ครัวเด้อพาเพศขนาดว่ายังมีอยู่แล้วให้เอามาซ่อนตื่มอีกแน่เพิ่นว่าเนาะเอ่อทั้ง แนวโฮมบ้านเพิ่นมากระซิบว่าคนสูงเอ้ยประกาศให้แน่พาเข่าเพศเด้อยังบ่อยากทัวถึงบันไดกันยังพอมีได้ก็แตงมาเพิ่มอีกเด้อพี่น้องเด้อ แผนกแม่ครัวแผนกแม่ครัว เอ่อพาเพศมาเพิ่มอีกแน่ เอามาบอลยังพออยู่พี่แล้วบอลโคสุกยังบ่ทันสันดอก
เอาขึ้นเทิงเด้อ
เจ้าเจ้า
พอให้ ญาติบ่พ่อเพิ่นแล้วเอาขึ้นเทิงเด้อญาติพี่น้องเด้อพวกแต่งอยู่พวกกินแต่เฮาเนาะเออพระเข่าพระเพนนั่นเออเอาขึ้นเทิงแต่ขนมนมเนยข้าวจีเนี่ยเอาขึ้นไปถวายเพิ่นก่อนเห็นว่าผู้ข่าเว้ากับท่านว่ากินดอกเออให้เพิ่นซันก่อนมีหยังกันอะไรเด้อเออมีหยังก็เอาขึ้นไปให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใดเด้อเออสันก่อนถึงเป็นแต่เฮาจะเอาน้ำหลังออกตัวญาติโยม
อันนี้ก็ อันน่ะข้าวจี่เนาะ แจกข้าวจี่ อืม สบายดีพี่น้อง
อ่ะเนาะไก่สี เออเขาเพิ่นสันเพนและเฮากาหับพรบุญนำเพิ่นเนาะเออสิโฆษกสิได้หยุดเว้าเสียก่อนเพราะว่าสิสร้างความอ่าบนแซวให้แก่ทั้งพระสงฆ์เพิ่นเนาะผู้ข้าก็ขอพักผ่อนจักหน่อยเจ้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้ เพิ่นมาโรงทานข้าวจี้เนาะ
เว้าโลดเดอร์เว้าโลดเดอร์เพิ่นให้พรแล้วแล้ว
ยันว่าบ่ให้เว้า ยันว่าบ่ให้เว้าฮะดอก ให้เว้าก็เว้าแล้วความบอกก็มีแล้วเว้าเออเออ
เจ้าอ่าขออนุญาตเนาะทางพระเพิ่นว่าเออได้บ่เป็นหยังเพิ่นว่าเว้าไปโลดเออถ้าว่า มีญาติพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็ข้าวจีใส่นมเพิ่นพร้อมสิก้มแจกก้มแถมแล้วพี่น้องเออ เจ้ามาอีกแล้วแก้วแก่นสถาดีเนาะเออทั้งศีลวัตพ่อเฒ่าเพียกบรรณาจารย์แต่เฮาเนาะเพิ่นก็เดินทางมาเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานนำลูกนำหลานบ้านนาคองไผ่ก็มีปัจจัยพร้อมด้วยครอบครัวอยู่สิบพันกีบ พ่อเฒ่าเพียก เจ้า อ่ะแนวโฮมเพิ่นผู้เฒ่ามากกับพ่อใหญ่บุรีให้พรแน่
อ่ะ พอเท่าเพียงเด้อมาจากบ้านอาจารย์เนาะเออมาอีกแล้วแก้วแกนสถาดีเนาะเออเพิ่นได้มาต่อยอดต่อลำเนาะเออมีปัจจัยอยู่หนึ่งหมื่นกีบพ่อครอบครัวเพิ่นเนาะเออเอาบัดนี้คอยสิแถมพรให้พรไส้อันประเสริฐ บุญกุศลเกิดขึ้นแล้วพรแก้วสิส่งตามเด้อพ่อเฒ่าเพียงเด้อ อ้าวให้อยู่ดีมีแห้งซื้อได้ขายบานเด้อขอให้เป็นหุ่มผู้หุ่มไส้ให้ลูกให้หลานเนาะเอออ้าวขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังเนาะเออได้มาต่อยอดต่อลำสั่งสาวัดวาลาม เออบ้านหน้าคลองไผ่เท้านี่เนาะเออทำบุญทำกันเนาะอันนี้แหละเพิ่นจะว่าไว้สลามาถึงแล้วแนวใดให้คือเก่าเด้อพอเด้อบ่มีทางลาเศร้าผิวเจ้าให้ดังคำสุขกะสุขเลื่อนล่ำคำเสนียดจะมาพานตลอดการได้ไรให้สื่นใจสุขรุ่นด้วยผลงานสตาเจ้าเล่าเฮาได้สั่งก่อความเจ็บจะได้พ่อความไข่จะได้หินให้เป็นดังคำข้าเว้าแถลงมาถูกทาให้ไม่สุขทนาสตาเจ้าจะเศร้ามองตลอดพวกพี่น้องย่อยหนุ่มชุมลานที่ได้ท่านเงินบ้าให้ดังกันด้วยเจ้าขอให้ไม่สุขที่พ่อมาเนื้อไรส่วนสื่นบอกว่าเว้นแหละคืนให้สนุกคือคืนยืนมันมึงพี่เด้อพ่อเฒ่าเด้ออ้าวขอให้อยู่ดีมีแห้งอ่าขอให้สุขให้หมานให้ร่ำให้รวยอารันข้องในโยมเอ้ยอ้าว อ้าว
เจ้าเนาะ อันนี้ก็ พวกข้าสิได้ขอ กล่าวสื่อออกเสียงเรียงน้ำเกี่ยวแก่กับทีมงานลงทานเขาจีเนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนำอีกแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องที่เฮาลูกหลานบ้านเฮานำมาเป็นสะพานบุญเนาะมาลงทานเป็นเจ้าภาพเขาจีใส่นมเพิ่นว่าอาจารย์แอเอ้ยปากแปะๆโฆษณาให้แน่เพิ่นว่าเจ้าเจ้ายินดีต้อนรับยินดีรับใช้เนาะ เจ้าผู้ที่หนึ่งก็ได้แก่เอื้อยคอนน้องสาคอนได้เฮาบ้านโนนสว่างนี่ละลูกหลานบ้านเฮา ผู้ที่สองก็ได้แก่น้องลำพอง น้องคำพองเนาะเออลูกอีเมลินแต่เฮาบ้านนาโมงคำขออนุญาตบาดคำบอกสื่อเสียงเรียงน้ำแม่เออพี่น้องเฮาเว้าก็คือสิบ่ให้ดอกเนาะ จ้าผู้ที่สามได้แก่น้องแววคำบ้านศรีสว่างเนาะเป็นเจ้าภาพโรงงานเขาจี อ่าผลมาลงทานเนาะผู้ที่สี่ น้องนวลละอองเอออันนี้ก็ลูกอ่าแม่ลินเฮาคือการเพราะว่า ผู้ที่ห้าได้แก่อ้ายประเสริฐจากประเทศออสเตรเลีย เนาะ เออเพิ่นมันเป็นเจ้าภาพโรงโรงทานเขาจีเนาะ ผู้ที่หก ได้แก่สาวล้าน อยู่เสียงขวางเนาะเออเนี่ยก็มาเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานโรงทานนำกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานโรงทานเขาจี และพิเศษพิเศษเพิ่นว่าเออจีคอนถวายน้ำอีกห้าแพ็ค และพร้อมกับเงินปัจจัยอีกหนึ่ง หนึ่งแสนกีบเนาะ เจ้าเจ้ามีปัจจัยพร้อมเงินอีกหนึ่งแสนกีบเด้อนางคอนนี่เด้ออ่าจังใดก็ดีขอให้แนวโฮมเพิ่นอวยไส้ให้พรแก่ลูกแก่หลานในทีมงานโรงทานเขาจีให้เพิ่นแด่สาธ
อ่า
ุ
อ้าวอันนี้มีลูกหลานมาจากทางนาโมงเนาะเพิ่นได้มาเป็นผู้ทานข้าวจีเนาะผู้ค้าผู้เว้านี่ยังบ่ได้กินพอก่อนได้เด้อเออมีหยังกันอะไรยังบ่ได้กินพอก่อนไหนเออผู้ค้าจะใส่ได้ใส่นมหลายๆได้เด้อเออเอาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อไม่ออกเด้อ ชื่อว่าพ้อยพยังอย่าสูมีมาต้องขอให้เงินทองล้นเต็มถุงล้นไทยความเจ็บขอให้เว้นเว้นให้ให้ภายดีเด้อไม่ออกเด้อ บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นบันไดแก้วบัวทองห้องนางให้สำเร็จความหวังดังมโนรา
ฮอดมาถึงโอ้ยมาฮอดนาคองไผ่บ้านป้าใหญ่ตังกับผมมีบ่เป็นได้พี่น้องเอ้ย
ว้าพี่น้องเอ้ยขายดีแฮงตอนนี้นะ คนบ่ทันกัน คนถือข้าวจี่เป่าแม่สากินนมสาใส่นมเนาะพี่น้องตอนนี้นั่น
เจ้าเจ้าเจ้าขอโทษ
เออ
อ่ะจังใดก็ให้
ตอนนี้นั่น ขายดีแฮง
ให้ลำให้แล่เบิ่งกันเนาะเบิ่งแยงคักแน่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานได้เฮาเออบ้านเจ้าภาพนี่แหละเป็นหลักก็ได้
ละครใส่น้ำบ่ทันเลย หลาย
เนาะ
มาสั่งทาง
เจ้าเจ้าเจ้า เออแผนกเพิ่นอยากมาจัดลงทานเนาะ
มาเนาะ
เออบ่เป็นหยัง ข้าวเปียกกับกาแฟ เออซื้อเจ้างานนี่คือนาง นางพรทิพย์เนาะลูกอีพอคำมีเขาบอกคือซีเมนนะเรียกเบื้องหน้านะเจ้าเจ้าสบายดีเด้อน้องหลาเด้อ อ่านางพรทิพย์เอ่อทีมงานลงทานมีกาแฟดำและก็ข้าวเปียก น้ำตาลจำนวนนี้เจ้าคุณบรายงาน หรือ ข้าวเปียกสิบกิโลบอก ข้าวเปียกสิบกิโล กาแฟดำ กาแฟหนึ่งกิโล น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสองกิโลเด้อจากทองลังเด้อ เจ้า นมอีกโหลหนึ่ง เจ้าข้าวเปียกสิบกิโลเนาะคือสิได้ครบ อะ คอฟฟี่เมด มีจักถุง เจ้าหนึ่งถุง คอฟฟี่เมด คอฟฟี่เมด
กายล้างปากเกี้ยงเลี้ยงยาแล้วพอได้ช่วยเงินช่วยแห้งเนาะเออให้อยู่ดีไม่แห้งอ้าวขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังเนาะอ่าเพียงสำนี้ลั่นข้อคะแนนเด้อ
คนหลายอีหลีนะพี่น้องแต่ว่าขายดีแห้ง สาธุ
อ้าวจังไรเนาะชาวบ้านเฮาเนาะเอออ้าวมีขนมนมเนยเด้อ
ขายดีพี่น้องเอานำกันบ่ทันเลย
มากินเด้อเออพอเขาลงทานมาหลายไหนเออ
อีลาสิเอาอยู่หรอก
มาจากเออบ่าวจันแสดงเออ
ไปแล้วแม่เอาข้าวจี่นะ ยังไปไปตรงเอาติไปตรงเอานะเมื่อย
เออแล้วก็มาจาก พี่น้องชาวบ้านนามุงของเฮาเนาะเออ
ไปไหมล่ะเอาข้าวจี่ไปตรงเอาน้ำปลาคอนนะลูกอะ
ไม่ออกคำพอง เออแล้วก็มีชุบเป็นเตาเก็บเนาะมาจากซีไว้น้ำหวานเนาะแล้วก็มีอีกมาจากบ้านนาเจียงเนาะนครปากซีเนาะครับเขาเปียกเด้อผู้ใดบ่ท่านกินกลับไปหาเพิ่นเด้อทางคุณเด้อเออเพิ่นแจกฟรีได้เด้อเออเขาเปียกเขาปุ้นเนาะเออนี่กินเออเพราะว่าเพิ่นมาแจกฟรีเพิ่นมาทำบุญนำเด้อเออเพิ่นมาในงานบุญสมโภชพระพุทธรูปเออเพิ่นมาถวาย
ไปตรงเอาน้ำปลาคอนนะลูก มารอคิวเอา ขายดีแห้งไหมน้อง ปากย่านข้าวจี่บ่เบิดเกลี้ยงตับ
เออมาแจกฟรีเป็นโฮงทานเออพวกเป็นโฮงทานเนี่ยขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะเอาบุญหลายๆเด้อได้บุญหลายๆเด้ออันนี้แหละพระกันทำบุญสร้างหลายประการอุทิศสงฆ์
เอาข้าวจี่บ่ เอาข้าวจี่ ถือข้าวจี่ไปตีเอานมรถ
เพื่อประสงค์อย่างหน้าน้ำคำผู้ตายเนาะ
<laughs> ไปตีข้าวจี่เอานมเลยพี่น้องเอ้ย
จงในนั้นไปเว้าเชิญชวนอวนหมู่ไปบอกให้พี่น้องผู้กันเรื่องที่แต่งทานไปบอกญาติพี่น้องชุบเป็นภายสายลูกนี้เป็นเสียงเป็นถิ่น
สั้นละบ่ทัน นมกำลังใกล้เบิด เบิดเกลี้ยงเติดเลย
อยู่เหนือหรือใต้อยู่บ้านไกลหรือใกล้ก็เดินไปหาเปล่าไปหาข่าวพี่น้องให้ยินหูทั่วกันเนาะพอจะครบแล้วนั่นมาจัดแจงของทานมีทั้งหวานของข้าวพองเหนียวหรือเจ้า
อันนี้แม่เฒ่าพ่อเฮาเนาะ เฒ่าพ่อน้องซิโน ยังมีคนมาเรื่อยๆนะพี่น้อง
ชาวผู้สมใจบ้านก็พากันชูช่วยทั้งพองเด็กกลุ่มน้อยทั้งเฒ่าแก่ศาลาสาธุเด้อแม่ป้าคอยจะแถมพรให้ทั้งดีมีแห้งเนาะให้ซื้อได้ขายมาเนาะขอให้ร่ำให้รวยเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสาธุ
มาเอาข้าวจี่
สาธุสาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ อ้าวผู้ใดบ่ท่านนั่นเด้อมากินเด้อลงทานเด้อพอเพิ่นแจกได้เออขนมนมเนยแสงอาทิตย์ในดวงล่ำหลับวางลงไป
เติดเกี้ยงก็เติดป้า ไปเห็ดนมเฮีย
แสงพระจันทร์มาแทนส่องเงาน้อยหัวจะลอยลมหนึ่งคือเรือบ่จอดพัง
นมเฮีย
หาบ่จังบ่ได้ไหลเรื่อยอยู่บ่เศร้า
ป้า นมเฮียจะพา
เที่ยวนี้ร้านก็ยังจ้อยๆน้อยลุงชดใส
พาเพิ่นมาปู อันนี้เขาจี
มีน้ำใจมาทานจังไม่ร้านใจกว้าง บ่ได้ห่วงเงินไว้มีในทุกยกมาก่อนเพื่อถอดถอนชมพู่ดีให้ได้เสียงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดแล้ว
การเสี่ยงซี่นี่แหละเจ้ามันโมเมนธรรมดาดาโชคชะตาไพเล่าส่วนนี้เพิ่นมีไว้ตาสินใจเสนอเจ้าการเสี่ยงซี่เบิ่งดวงแน่กาบสามทีถือเมื่อใดจัดหาซอกมาหาจนได้
ทางละสองคนนะ เจ้าเมื่อตอนลูกบ่นอนนี่นะ
จับเบิ่งแล้วคนเดียวหรือมีคู่
มันเอาเมื่อตอนลูก
อ่านมีหมู่ก็ได้หรือไปรีอ่านผู้เดียวถ้าเจ้าอ่านบ่ได้ให้เจ้าบอกเราขึ้นกราบทางโคสุกนี่ก็ยินดีรับอ่านให้ฟังจนสิ้น บรรยายในเรื่องได้ได้ได้ทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อเอาให้ผู้ทุกอ่านก็ได้บ่เป็นหยังเนาะมาหานี่ผู้ข้าสิได้โจโจไว้
อันนี้เขาเขาปุ้นก็มี เอ้ยยิ้มแบวเขาปุ้นอยู่ใช่นี่
โจนิทานไว้ซะก่อนบาดว่าตอนหน้าพุ่นยังสิกว้างกว่าลางอาเทิน
เจ้า